ซื้อน้อยๆก่อนดีกว่ามั้งตาแรก ไม้แรกเอาไปสักสี่สิบป่ะหมุนครั้งสี่สิบ กด auto ไปเลยหมุนห้าสิบครั้ง ไป ลุยดูที่มันจะเป็นไง กดเทอร์โบไปเลย รีบรีบ อ่าไปไปเรื่อยๆยาวๆอุ้ยมันมี free spin ด้วยเพื่อนแล้วตกกี่ตัวถึงจะได้วะเนี่ย อ๋อสี่ free spin ได้หมุนฟรีสิบห้าครั้งเพื่อนลองดูว่าจะตกเปล่า ลองดูกัน หมุนครั้งน้อยๆเนี่ย ตกมันได้เยอะเปล่าวะ อาจจะไปเร็วหน่อยนะเพื่อน ใจร้อน เป็นเป็ดใจร้อน อ่าสองบาทยี่สิบสองบาท ไอ้เหี้ยมันครั้งสี่สิบ ไอเกมเป็นเกมเร็วโอ้ยเหี้ยตก free spin ว่ะ เฮ้ยเหี้ยไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ได้ยากเลยเนี่ย มันฟรีสิบห้าครั้งเพื่อนโอ้สิบห้าครั้งไปเลย เฮ้ย เร็ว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  นี่มันจะเป็นไงวะ วาย อ๋อถ้าถ้าได้ วายถ้าตก วายเนี่ยคูณสิบเลยเพื่อน ถ้าแม่ง วายบนล่างแม่งคูณคูณสิบอ่ะ ลองดู เฮ้ยเหมือนครั้งสี่สิบเองเนี่ยจะได้ปะเนี่ยแต่แค่ไหนดีดีจะเป็นนะให้ สิบบาทไอ้เหี้ยจะบ้า วายมาดิเออคูณสองแต่ไม่มีตัว แปดสิบแปด เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของมันน่าจะได้มากกว่านี้นะเพื่อน ตกให้หน่อยดิ ได้ free spin เลยนะเฮ้ย เลิกกูแล้วไง โอ้โหไม่มาเลยว่ะ ขอหนัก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 ขอหนักหนักอ่ะ เนี่ยเพื่อนถ้ามันได้วายเว้ยมันจะคูณสิบเว้ยแต่แม่งตัวคูณน้อยเว้ยถ้าแม่งได้วายบนล่างไม่น่าคูณเยอะโอ้โหเหลือสามครั้งเอง เฮ้ยตก free spin นะเว้ยเฮ้ย โอ้โห พันกว่าบาทไอ้เหี้ย เฮ้ยหมดแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตก free spin ได้สล็อตพันสาม ว่ามันไม่มันไม่เฟี้ยวอ่ะกูว่า ไอ้เหี้ย เล่นกูแล้วไง กูว่ามันยังไม่ใช่ดวงเราวะรอเข้าใหม่ขอเข้าใหม่ทีนี้ free spin อ่ะ สี่สิบสี่ครั้งเพื่อนสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบไอสัตว์กูไม่ได้นับถอยหลังไอ้เหี้ยไม่แตกให้กูเลย โอ้หายไปยาวเลยพอได้ free spin แล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมมีหกร้อยสี่สิบได้อยู่ โอ้ยเหี้ย มาอีกเพื่อนมาอีกเดี๋ยวข้างท้ายแล้ว โอ้ย จะบ้าไปต่อเลยเพื่อน ว่ายัดแม่งหนักเลยดีวะ นะเอาเอาไปยัดแม่งหนักเลยดีวะดูเพื่อนแทงหนักๆแม่งจะได้อะไรวะหมุนครั้งสองร้อยเนี่ยเฮียกี่หมุนครั้งสี่สิบแม่งไม่ไหววะแม่งตก free spin ไม่ได้เลยเลยได้พันกว่าเพื่อนไม่ใช่ปะวะ มันไม่เฟี้ยวอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่เฟี้ยวอ่ะพันสองได้อยู่ไป ขอ free spin หน่อย free spin อ่ะ free spin โอ้โห มา มา มามามาหน่อยมาให้เฮียหน่อย มาหน่อยโอ้ โอ้ยเฮียขาดอีกสองอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย big win ว่ะ big win ว่ะ big win นะเฮ้ยสี่พันแปดได้อยู่ big win ว่ะ เออไม่ตกเงี้ยขอหนักๆอย่างงี้ก็ได้วะ อยากได้ free spin นะเพราะหมุนครั้งสองร้อยนี่เพื่อนจริงๆหมุนครั้งสี่สิบ แม่ง เฮ้ยตกให้หน่อยดิ เฮ้ย วาวอีกแล้ววาวใหญ่เลยทีนี้ เพื่อนจะไม่กดเทอร์โบอะไรเพื่อนแต่มันก็จะช้าหน่อยอันนี้เสียเป็ดแม่งใจร้อนอ่ะไอ้เหี้ยแบบ แม่งอีกตก free spin ไหนเหี้ยแต่ได้พันกว่ามันไม่ใช่อ่ะ ซื้อแม่งหนักๆเลยแม่งตกให้หน่อยเถอะ ยิ่งหมุนตังยิ่งลดอีเวน เอ้ยไม่แตกไม่อะไรเลย สามครั้งแล้ว ไปสองครั้งแล้วแม่งเล่นกูแล้วว่าแม่งเล่นกูแล้ว โอ้โห เวนเอ้ยเล่นกูแล้วแหละ ไปต่อดิเอาอะไรหัวร้อนเอาเดิมเลยจะสองพันแปดเนี่ยไอ้เหี้ย จะยากขนาดไหนวะ ไม่มึงกระกลัววะที่หมดไอ้สัตว์ <laughs> จะบ้า ไม่ตกแล้วไม่แตกด้วยไอ้เหี้ย มันไม่ใช่แล้ว ขอหน่อย free spin อะ free spin อะ เออจะหมดแล้วกูจะหมดแล้วกูจะหมดแล้วอุ้ยโอ้โห มันเห็นกูจะหมดไอ้สัตว์ โอ้โห แม่งไอ้สัตว์เหลือห้าสิบแปดบาทมึงดูไอ้เหี้ยจะหมดอยู่แล้วไอ้สัตว์ได้ให้กู กูเกือบไปแล้วกูเกือบเจ๊งแล้วเออโอ้ย นี่นี่นี่เห็นไหมมันได้วายข้างบนข้างล่างอุ้ย big win โอ้ยอะไรเนี่ยหมื่นปลา พัน mega win แล้วเพื่อน ก็ win แล้วโว้ย เท่าไหร่วันเนี้ย หมื่นสามโอ้ super mega win โอ้โหเยี่ยงมึงดูมึงดูตอนแรกเหลือห้าสิบแปดไอ้ตอนนี้หมื่นกว่าคูณห้าพันด้วยมึง แกกูไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะหมดแล้วมึงเห็นไหมกูจะหมดแล้วเนี่ย ต้องงี้ดิวะได้โอ้ย โอ้โหที่ถ้าได้วายข้างบนถึงมึงเอ้ยสวยงามไม่ได้ข้างล่างว่ะเพื่อน พอได้พอได้อยู่โอ้โหถ้าแม่งได้วายข้างบนถึงมึงเอ้ยหนักอะมึงดูวายบานเลยสัตว์ โอ้ยหมื่นเก้าเว้ยหมื่นเก้าเลยเพื่อนโอ้ยกูเสียว่าไปอย่างนี้สัตว์ หม้อกูกบหมด เอาแตกอีกแตกอีก ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเออโอ้โหวิ่งข้างบนไม่มาวะแม่ข้างบนมามันคูณสิบมันได้เจ็ดพันกว่าอย่างดีวะ เจ็ดพันกว่าอย่างดีวะ เจ็ดพันสองมาโอ้ยไม้แตกเท่าไหร่วะเนี่ย สองหมื่นหกโอ้ยสองหมื่นหกแล้วเว้ยเพื่อนโอ้โหกี่เหลือห้าสิบแปดบาทอะคิดดู หลักสิบใบเฮียกี่เนี่ย โอ้ยหกสองหมื่นหกว่ะเพื่อน เกือบหมดไอ้สัส โอ้ยกำไรบาบานะเพื่อนหาเล่นกันได้นะเพื่อนเกมนี้ใน ค่าย พี จี จัดไปจัดไป กูกูเกือบหมดเมื่อกี้เนี้ย หาเล่นกันได้เพื่อนค่าย พี จี เกม Guardian of Ice and Fire จัดไปจะเป็นเกมแนวรูปแบบไฟกับน้ำแข็งเลยเพื่อน ตามตามเฮียไม่ได้ตามเสียไม่ได้เลย โอ้ย มันจะบอก โอ้ยเกือบหมดไอ้สัตว์แต่ยังกดกลับมาได้ว้า กดเฮียอะไรมันเหลือห้าสิบแปดบาทอีกแล้ว ว่ากูจะหมดแล้วไปเลยไปเลยไปเลยยาวๆแตกไม่แตกกูไม่สนใจแล้วกูได้กำไรมาแล้วโอ้โหคุณห้าพันเพื่อน ดูเอาเอง ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไป อุ้ยได้อีกแล้ว อ๋อ ได้อีกแล้วไอ้สัตว์มึงเจอกู พอกูจะมาก็มารัวเลยว่ะเพื่อน เฮียไม่สนใจได้ให้แม่งปล่อยหมุนไปเลยแม่งมาอีกโอ้โหไม่คิดว่าจะได้อีกเนี่ย เอากำไรมาเล่นแล้วไปโอ้โหข้างบนไม่มาวะวาย มันได้ไงวะ มามามาหมุนปีแปดครั้งตกหน่อยขอวายข้างบนข้างล่างอ่ะแม่งคูณสิบ ขอวายข้างบนข้างล่างหน่อยคูณสิบ โอ้ยเฮียวายข้างบนไม่มาไอ้สัตว์ พันห้าเองไอ้เหี้ย เฮ้ยได้หมุนฟรีครั้งหนึ่งเว้ยแจม แจมว้าว แตกหน่อยเพื่อนแตกหน่อยโอ้ยวางบนด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยวางบนอย่างเงี้ยเท่าไหร่วะเนี่ย คูณสิบ โอ้ เท่าไหร่วะเนี่ยสิบ win เอาซุปเปอร์หมื่นกว่าเพื่อน super mega win ชัวร์ นี่เห็นแล้วหมื่นกว่าหมื่นกว่าต้องมา โอ้ย สรุปแรกเลยว่ะ super mega โอ้หมื่นสอง เจ็ดแปดเจ็ดแปดอ่ะเจ็ดเป็ดอ่ะ โอ้ย เชี่ย แตกยับเลยว่ะเกมนี้ เออได้หมุนฟรีครั้งเว้ย โอ้ยตรงนี้ดิ นี่วายบนล่างคูณสิบเป็นเพื่อนเท่าไหร่วะเนี่ย สี่หกหกพันสี่มั้ยเนี่ย สี่พันหกไอ้ที่คนสีอะไร โอ้ยเพื่อนเพื่อนดูทุนทุนดูทุนนะ ต้นคลิปบอกทุนห้าพันเองนะนี่บวกมาเท่าไหร่แล้วสี่หมื่นกว่าแล้ว โอ้สามหมื่นฝาเนี่ยไม่รวมทุนรวมทุนสี่หมื่นฝาเลยเพื่อน โอ้ย หมดจัดไปโอ้ยเพื่อนเนี่ยเราไปหาเล่นก็ได้นะเพื่อนค่าย พี จี เกมนี้ Guardian of Ice and Fire